มาดูปลาหมอสีร้านพี่เอกนะครับ โอ้พอมีของอยู่โอ้ตัวนี้สั้นเลย สั้นหัวใหญ่ ตัวละ220นะครับ มัดถุงอยู่ที่หน้าร้านพี่เอก ในตู้จะมีปลาใหญ่2ตัว โอ้ยมีตรงนี้ด้วย450กำฟ้าลอกนะครับ หัวใหญ่อยู่นะ ส่วนตัวนี้ 350
มีค่ะนั่งไงพี่เรียกเลย
เอ้า350ก็สวยใช้ได้เลยนะเป็น flowerhorn แดงนะครับ แดงโหนก350 บาท เดี๋ยวเรามาชมราคาปลาในกระบะดีกว่า
ไหนครับใหญ่พี่ ไม่ใช่ในไอ้เรื่องเลย
มีราคาเท่าไหร่บ้างครับผม
เนี่ยไฟนั้นเลย อ๋อมี80 100
อันนี้ 700 ใช่ไหม
120 ค่ะ
80 100 120
ไปตรงนี้เราไปด้วยกัน
ด้านหลังดูสวยหน่อย แล้วกระบะหลังล่ะครับ
อ่า ประมาณหลัง200ค่ะ200แล้วก็ 250
200 250โอ้โห250
ตัวกลางสวยพี่ตัวกลางเขา 400 พอ
ใหญ่แล้วก็หัวโหนกกว่าพอสมควรเลยนะครับ
ขายอยู่800 400 ตัวกลาง
มี short body หัวดี แต่จะเข้าไปยากจังเลย
ไซส์รุ่นๆถ้าอยากเลี้ยงก็ไซส์รุ่นๆเนี่ยพวกนี้สวย
เอ้ยไม่ถึง
200
เลี้ยงคู่กับอะไรได้บ้าง
นกแก้วตะเพียนมังกรปลาแม่น้ำ แล้วก็
อึ๊บ
เสือพ่นน้ำเสือตอ
ตัวสั้นหัวดีเลยนะ ตัวนี้น่าจะลองเอาขึ้นตู้ดูสักหน่อย250 บาทนะครับ short body ตัวนี้
ปลาหัวโหนกแม่ปลาหัวโหนกดูหัว ตัวนั้นสวย
ไม่รู้จริงๆไม่ได้กวนตีนนะ พ่อไม่อยู่แม่จะถามแม่แม่อยู่ข้างหลังนะถามแม่
ตัวนี้เหมือนตัวเมียเลยอะ
นี่ตัวนี้โคตรแดง
คล้ายๆตัวเมียนะครับตัวนี้ ข้อก็ใหญ่ด้วย ถูกใจ short body ตัวนี้นะ ติดหางคดนิดนึงนะครับ
200
ตัวนั้นสวยชอบเลี้ยง
ส่วนปลามัดถุงเหลือน้อยแล้ว น่าจะมาช้าเกินไปนะครับ120 บาท แต่มีตัว350นี้มองเห็นไกลๆก็ค่อนข้างเด่นพอสมควรนะครับ โอ้350ตัวนี้เด่นเลยนะ ฟลาวเวอร์ฮอร์นมุกนะครับ หัวใหญ่มากด้วย350 บาทนะครับเนี่ยให้ดูราคาชัดๆตัวนี้หัวดีเลยใช้ได้นะครับ ดูโดยรวมก็โอเคนะครับตัวนี้ได้เลย เหลือตัวเดียวด้วยน่าจะมาช้าเกินไปนะครับปลาถุงหมดแล้ว มาต่อกันที่ร้านพี่เพนนะครับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหตัวโชว์หน้าร้านดู เฮ้ยตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ด เป็น Kamfa F2 นะครับเขียนติดหน้าตู้ไว้เลยนะครับ มุกสี two-tone นะแดงเหลืองนะตัวนี้ ทรงปลาใช้ได้เลย คีบชายน้ำยังไม่ยาวนะครับน่าจะปลาอายุยัง น้อยๆอยู่ เดี๋ยวเราให้ชมที่ราคานะครับ
เพิ่งมาลงวันนี้
F2 4,500 บาทปลาเพิ่งมาลงวันนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เพนบอกปลาเพิ่งมาลงวันนี้นะครับ น่าจะรอขยายตัวได้นะเพราะว่ามาวิ่งตู้ใหญ่ปลาเพิ่งมาลงวันนี้ อ้าวเลยหลบมุมเลยอ่ะไม่ออกมาโชว์ตัวเลย ผมเห็นมีด้านล่างอีกตัวนะ ด้านล่างเขียนไว้อยู่ 4,000 นะครับโอ้โห เป็นเนื้อทูโทนเหมือนกันนะครับแดงเหลืองแต่ข้างล่างนี้แดงเหลืองเข้มกว่าตัวบนอีก หัวใหญ่มุกขึ้นหัวนะครับ
ลงนี้เหมือนกันตัว
อันนี้ก็เพิ่งลงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตื่นตู้
ตื่นตู้ ทั้งสองตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ใครกำลังหา Kamfa F2 เนื้อ two-tone สวยๆนะ ร้านพี่เพนนะครับมาลองมาชมดูได้ นี่มี2ตัวนะเนี่ย น่าจะเป็นคอกเดียวกันนะครับลักษณะมุกและทรงปลาสีปลาคล้ายคลึงกันมากนะครับ เดี๋ยวถัดมาชมด้านในนะครับ F2 ตัวนี้ 2,000 บาท F2 ตัวนี้ขายไปแล้ว 2,000 ตัวนี้ไม่อยู่แล้ว
วันนี้มีมาลง5ตัว
อ๋อ มีมาลง5ตัวขายไปแล้ว
ใช่
อ๋อ F2 ตัวละ 1,500 คู่นี้นะครับตัวละ 1,500 นี่นะครับราคาตัวละ 1,500 ตาขาวด้วยนะครับเนี่ย อ๋อ ตัวนี้นะครับ F2 3,500
แดงข้างล่าง two-tone นี่ต้องสเปคนี้ โอ้ยถ้าผมขายผมก็ขายหมื่นผมบวกพี่เพนนะผมก็บวกแค่แหละ 7,000 อย่างน้อยอ่ะถ้าผมจะขายอ่ะ
ใช่ร้านอื่น7-8 พัน
ตัวนี้มุกใช้ได้นะ หัวบานเป็นเห็ดเลยนะครับ ตาขาวหัวบานมุกสวย ตัวนี้ก็เป็น F2 เช่นกันนะครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ อ๋อ ตัวนี้แดงเหลืองชัดเจนเลยนะเนี่ย หน้าหวานๆนะตัวนี้ อาจจะด้วยสีไฟนะครับ อาจจะไม่เห็นชัดเจน แต่ผมมองตัวปลาตัวจริงค่อนข้างจะเป็นแดงเหลืองเลยแหละ พอดีสีไฟ พี่เพนใช้ไฟ เขาเรียกว่าอะไรนะ สีอ่อนๆหน่อยเนาะ สีขาวๆหน่อย ประมาณนั้น แล้วก็ อ๋อ F2 นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็แดงเหลืองเช่นกันนะครับ อ๋อ ชุดนี้มาเป็นแดงเหลืองหมดเลยเนาะ ด้านนี้เป็นปลาใหญ่ เมื่อกี้มองลงมามีปลาเล็กด้านล่าง นี่ไง นี่ไง ปลาเล็ก 1,000 ฟลาวเวอร์ฮอร์นฮะ ตัวนี้เขียนไว้ว่า F2 อ๋อ ตัวนี้หัวยังไม่ดีดมาก อ๋อ ตัวนี้หัวดีดแล้ว 1,200 ตัวนี้ 2,000 1,200 1,800 นี่ผมเพิ่งหันมาเห็นตรงนี้นะครับ มี F2 ที่ยังไม่เขียนราคาไว้นะครับ ตัวนี้เนาะ เนื้อทูโทนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปชมด้านหน้าอีกรอบนะ ปลาด้านหน้าถือว่าเป็นปลาสวยเลยนะครับ ปลาสวยตัวหนึ่งเลยนะ สวยใช้ได้มากเลยแหละ
ถังของเพนเนี่ยอาจยัง
ชอบนะปลาสไตล์นี้ค่อนข้างสวยเลย รวมถึงตัวล่างด้วยนะครับ คู่เนี่ย ถ้าใดสนใจมาดูได้เลยนะร้านพี่เพน
ออฟเราหรือเปล่า ปลามัน ดอกได้แล้ว พี่ไม่ค่อยได้เข้าร้านปลาก็จะดอก ข้างในอ่ะปลาดอก
ครับผม วันนี้พี่ติ้งมีปลาไหมเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ปลาพี่เพนยังติดอยู่ใน <laughs> ยังติดใจปลาพี่เพนอยู่เลยนะ2ตัวเมื่อกี้ โอ้ไม่มีปลา ด้านหน้าโล่งด้านในปิดไฟเกลี้ยง ปิดหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือนิดหน่อยนะ ที่เหลือโอ้แถวนี้ก็หมดเกลี้ยงเลย ด้านบนเหลือปลาลอก GB 1ตัวนะครับ ตาขาว นี่ก็เหลืออยู่2ตัว3ตัวเอง อ๋อ4ตัว ถ้าจำไม่ผิดถามอาทิตย์ที่แล้วอยู่300นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ